ตอนนี้เราก็จะมาทำอันนี้นะคะ เห็ดจิ๋วกันนะคะ โดยที่ให้เตรียมลวดเอาไว้หรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ เพื่อให้โครงสร้างแข็งแรง ก่อนที่อีพ๊อกซี่จะแข็ง เพราะว่าเวลาที่อีพ๊อกซี่จะแข็งคือใช้เวลา1ชั่วโมงนะคะ เอาอีพ๊อกซี่นะคะ แบบ A นะคะ มาทำให้เป็นวงกลม นี่คือวิธีผสมนะคะ ทำยังไงให้เราได้จำนวนของอีพ๊อกซี่สองข้างเนี่ยเท่าๆกัน อันนี้เราก็ได้ อันนี้ค่ะ เราก็เด็ดแบบ B นะคะขึ้นมา อันนี้เล็กไปใช่ไหมคะ เราก็เติมอีกนิดนึง ต้องดูให้สองข้างเท่ากันนะคะ อันนี้ก็เล็กไปอีกนิดนึง เติมอีกหน่อยนะคะ พอเราได้สองข้างจำนวนเท่าๆกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามาผสมกัน ผสมจนกว่าจะเป็นสีเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นรอยหินอ่อนอย่างนี้ยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้าสาเหตุว่าทำไมต้องให้เป็นสีเดียวกัน เพราะว่า เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยมันสมดุลกัน แล้วอีพ๊อกซี่จะแข็งภายใน1ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิด เราผสมแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ ยังเป็นลายเหมือนหินอ่อนเนี่ย มันจะไม่เซ็ตตัวนะคะ เราก็ดึงไปเรื่อยๆ วิธีจะทำให้ไม่ติดมือก็คือใช้แป้งนะคะ แป้งเด็กทามือก่อนที่จะทำนะคะ อันนี้เผอิญว่าครู เพิ่งย้ายบ้านมาแล้วก็ไม่มีแป้งเด็กก็เลยไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเกิดทำจำนวนเยอะๆเนี่ยจำเป็นมากๆ เพราะว่ามันจะติดนิ้วมือค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มเป็นสีเดียวกันแล้ว นี้ครูก็จะแบ่งนะคะ ครูแบ่งวงกลมนะคะ เป็นวงกลมเล็กๆ หนึ่งวงนะคะ ในวงที่สองครูอาจจะแบ่งใหญ่หน่อย อันเล็กนี่นะคะครูเอาปลายนิ้วแตะนะคะ มันจะกลายเป็นหยดน้ำอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แต่อันใหญ่เนี่ย ครูจะกดลงไปเฉยๆค่ะ เนี่ยครูก็จะได้แบนๆอย่างนี้ แล้วครูก็เอาเนี่ยค่ะ เอาเหล็กเสียบตรงก้น หรือไม่จิ้มฟันก็ได้นะคะ ส่วนอันแบนเนี่ยค่ะ ครูก็จะติดตรงหัว เห็นไหมคะแค่นี้ครูก็จะได้เห็ดจิ๋วแล้ว แล้วครูก็เอามาเสียบที่เดิม เพื่อว่าให้ทรงตัวได้นะคะ นี่ครูได้เห็ดจิ๋ว2อันแล้ว อันที่เหลือเราก็ทำให้หมดเลยค่ะเพราะว่าถ้าทิ้งไว้ก็จะแห้ง ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำวงกลมนะคะอันเล็กอันใหญ่อันนะคะ อันนี้เอานิ้ว กดแต่ปลายนะคะเอาไว้เป็นอย่างนี้ค่ะหยดน้ำ อันนี้ก็กดลงไปเฉยๆ แล้ว เอาเหล็กนะคะเสียบ ก้น ก็แตะไว้ข้างบน เห็นไหมคะ เราก็จะได้เห็ดจิ๋วอีกอันนึง ทำวงกลมนะคะอันเล็กอันนึง อันใหญ่อันนึง อันเล็กเอานิ้วแตะข้างๆนะคะ เอาเหล็กหรือไม้จิ้มฟันเสียบค่ะ อันนี้ก็กดลงไปเฉยๆนะคะ นิดเดียว แล้วเราก็มาวาง เราก็ได้เห็ดจิ๋วอีกอันนึงค่ะ หรือเราแห้งเราก็เอาไปประดับ ต้นไม้หรือเห็ดที่เราต้องการนะคะ ลองทำดูนะคะ